มื้อนี้เอื้อยก็สิพาเฮ็ดแนวแซ่บๆกรอบๆเบาๆง่ายๆสบายๆหนังไก่ทอดเอาหนังไก่มาขยำกับเกลือน้ำส้มสายชูล้างออกจ้ะเพื่อที่เฮาสิได้ดับเมือกดับคาวเลาแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดเลยเด้อพักไว้ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำซะก่อนจั่งเอามาตัดเป็นชิ้นพอดีพอดีจ้ะแต่อย่าตัดน้อยหลายเด้อจั่งเอามาหมักหมักใส่พริกไทยผงปรุงรสแป้งทอดกรอบน้ำจักหน่อยพอให้เพิ่นละลายแป้งซื่อๆนะจักเครื่องเป๊กนี่แหละนวดนวดให้เพิ่นเข้ากันดีเลยแล้วก็หมักไว้จักซาวนาทีบัดสิทอดก็ค้างน้ำมันให้ร้อนซะก่อนแต่ว่าใส่ไฟกลางเด้อแล้วจั่งหยอดหนังไก่ลงไปเป็นแบบว่าห่างๆเนี่ยนะแล้วก็คนบ้างพักบ้างจ้ะบ่ต้องคนตลอดเวลาเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังจ้ะทอดไปเรื่อยๆสักพักเราสิเริ่มติดกันเด้อันนี้แสดงว่าใกล้กรอบแล้วก็ทอดไปอีกจ้ะช่วงนี้บ่ต้องคนแล้วดุพอเราเริ่มกรอบแล้วก็สิแตกแยกออกจากกันแบบนี้ก็ทอดไปจนกรอบเป็นสีส้มเข้มอันนี้แล้วแต่มักเด้อแต่เอื้อยกะว่าได้ที่แล้วล่ะจ้ะแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันหนังไก่นี่คือกำลังกรอบแล้วก็สีสวยแต่ตอนเอาขึ้นใหม่ๆแล้วก็สิบ่กรอบดอกละพักไว้จักบึดแล้วก็สิกรอบเองกรอบบ่กรอบก็ฟังเสียงสวบเบิ่ง กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆสุดยอด แซ่บถึกใจคักอร่อย very good.